ทหารก็มีแบบนี้ด้วยก็เดี๋ยวปรบมือนะครับชอบอกชอบใจ ทำไมแยกออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งนะครับ น่าจะสมมุติลักษณะท่าทางทหาร
คนนั้นปะ
นี่นี่นี่สุดท้ายสุดท้าย
คนนี้ ไอคนปัดตรงเนี้ย
อ่าฮะเนี่ยเนี่ยสุดท้ายฝั่งเนี้ย
ไอเตี้ยๆอ้วนๆนะ
ใช่ใช่มาคนที่สาม
เตี้ยสุดเลยเหรอ
คนที่สามเตี้ยสุด
อ๋อ ไอที่ทำปะ
จ้าจ้า
ฝั่งนี้มีครูฝึกมาเฝ้าด้วยนะครับ ไม่รู้ทำอะไรกัน
โต๊ดอ้อมมองโต๊ดอยู่นะ โต๊ดทำอะไร
เมื่อบอกไม่เชื่อฟังก็น่าจะมีการทำโทษกันบ้างแล้วครับ
ไม่ไม่ไม่เอา
อ้าว ญาติใครวิ่งมาครับ มาทำอะไรกัน ไม่รู้สวมหมวกกันน็อกเขาให้ขับมอไซค์ไม่ใช่ให้เดิน ลักษณะก็จะใกล้เคียงกับการฝึกน้องทหารใหม่ครับในเมื่อไม่เชื่อฟังเพราะเราฝึกคนให้เป็นทหารระเบียบวินัยไม่เชื่อฟังก็ต้องมีการทำโทษแต่ลักษณะของการทำโทษคือการออกกำลังกายกำลังก็จะเกิดขึ้นกับน้องๆทหารใหม่นะครับไม่มีผลเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับ
โต๊ดจ้าโต๊ดเห็นอ้อมไหม
ถ่ายไว้ปะเอาลงให้เราด้วยนะ
ถ่ายถ่ายถ่าย โต๊ดอายอ้อมมั่งนะโต๊ด
คงไม่อ่ะ ลงให้เราด้วยนะแชร์ให้เราด้วยนะ
เฮ้ยแต่คอมเขาเอาวิดีโอลงไม่ได้ว่ะ
ก็ในเฟซอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพยเดี๋ยวพยายาม
อืม ลงในไลน์ด้วยนะสนุก อันนี้เรา อันนี้ อันนี้ความจำเป็นเหรอ นี่
อะไรอีกคนที่เอาจากไหน
แฟนตัวเองวะ
ไม่รู้
เฮ้ยลิงทางนั้นเลย
ไม่ใช่
โอ้ย บีบอยมาด้วยเว้ย เฮ้ย นี่ เท่เลยอ่ะ ลอยเอิบลอยอยู่ ดูเท่มากเลยอ่ะ โอ้
อุ้ยมา
ตบ
โหโคตรเก่งอ่ะ
ลิงจะชัดอ่ะ
แฟนเราอยู่ไหนแฟนเราอยู่ไหน
อ๋อ มันคงหนุกมันเนาะ มันคงเมาแล้วเลย
ในการแสดงชุดนี้นะครับผมไม่อยากจะเรียกว่าเป็นการแสดงนะครับเพราะผมเพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับน้องๆนะครับทุกคนตั้งใจนะครับหลังจากนี้จบการแสดงทั้งสามชุดนะครับ จะเป็นการพบ